Parfums de Marly นะครับใช้ตัวไหนดีเอ่ย
Raindrop on the blacktop, heart stop, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้จะมาแนะนำการใช้งาน Parfums de Marly ของผู้ชายครับ ซึ่งตรงนี้สามารถประยุกต์ได้นะครับ ใช้งานได้ตั้งแต่แบบการไปซื้อขวดแบ่งมาใช้ หรือว่าจะซื้อขวดเต็มแบบสะสมเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เป็น pain point ส่วนตัวด้วย คือมีความรู้สึกว่าดมทุกกลิ่นแล้วชอบไปหมดเลยนะ เนื่องจากว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ambivert นิดนึง คือมันก็จะมีแบบบางครั้งก็จะ introvert บางครั้งก็จะ extrovert อ่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ากลิ่นที่มัน extrovert ไปก็จะไม่โอเค กลิ่นที่มัน introvert ไปก็จะไม่โอเค ก็เลยเหมือนตัดสินใจไม่ได้สักทีนะฮะ แต่ว่าก็พอจะรวบรวมเป็นคอนเซปต์ไว้ให้เพื่อนๆได้นะครับว่าถ้าจะใช้เนี่ย Parfums de Marly เนี่ยสักขวดหนึ่งของชีวิตเนี่ยจะใช้ตัวไหนดีนะครับ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยครับ คือกลุ่มพนักงานออฟฟิศและการใช้งานแบบเป็นงานเป็นการนิดนึงนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอแนะนำเป็น สอง ตัวก็คือ Layton และ Herod ครับ Layton นะครับเป็นอะไรที่ออกแนวเป็นกลิ่นที่มีความ fresh นะครับเซ็กซี่แล้วก็กลิ่นเขาเนี่ยจะมีความเป็นอ่า animalic นิดๆนะครับ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีความล้ำลึกนะครับเซ็กซี่แล้วก็มีกลิ่นของตัววานิลาซึ่งค่อนข้างจะแบบอ่านุ่มนวลนะครับตัวนี้แล้วก็แอบมีความหวานอมเปรี้ยวเบาๆแบบของเบอร์กามอตอะไรแบบเนี้ยคือเป็นกลิ่นที่เหมาะกับผู้ชายที่ชอบสายสดชื่นแต่เซ็กซี่แล้วก็ยังสามารถใช้งานในออฟฟิศได้อย่างสุภาพนะครับตัวนี้ Layton เป็นอะไรที่แนะนำนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ Herod ครับ Herod เนี่ยเป็นอะไรที่กลิ่นเนี่ยจะเป็นใบยาสูบเป็นพื้นนะแล้วก็มีกลิ่นของไม้ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นกลิ่นที่มีความเนียบกว่า Layton นะมีความละมุนแล้วก็ให้บุคลิกที่สุภาพและหรูกว่าแล้วก็มีลักษณะของกลิ่นเนี่ยที่ดูเป็นผู้ชายที่ introvert มากกว่านะครับกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นสองกลิ่นที่แนะนำว่าใช้งานในออฟฟิศตามสไตล์ของผู้ชายเรียบร้อยเนียบแล้วก็ introvert นะครับตรงนี้เนี่ยแนะนำเลยเป็นสองกลิ่นคือ Layton และ Herod ครับ หากเราเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ introvert มากมายนักนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแบบช่างเจรจานะ extrovert funny นะครับเป็น funny guy แบบว่าชอบแบบสังสรรค์เฮฮาบ่อยๆนะครับแล้วก็อยากได้กลิ่นที่สุภาพใช้งานในออฟฟิศได้แต่ก็ไม่ขัดกับบุคลิกมากเกินไปนะตรงนี้แนะนำนะครับในกลิ่นของหนุ่มที่มีความร่าเริงเป็น funny guy แต่ว่าใช้งานในออฟฟิศได้อย่างสุภาพมีสองกลิ่นครับนั่นก็คือ Kalan และ Pegasus ครับ Kalan เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวมีความหรูหรานะครับแล้วก็มันจะมีส้มสีเลือดที่แบบว่าให้ความสดชื่นสดใสนะ Kalan เป็นอะไรที่เป็นยูนิเซ็กแล้วก็สามารถใช้งานได้แบบว่าโอ้โหหลากหลายมากๆอะคือมันเป็นอะไรที่ใช้งานแบบหรูก็ได้ไม่หรูก็ได้คือสบายๆก็โอเคนะครับในออฟฟิศก็โอเคคือเป็นกลิ่นที่ทั้งสุภาพแล้วก็ค่อนข้าง versatile เลยทีเดียวนะครับตรงนี้แต่ถ้าเกิดไม่ชอบส้มสีเลือดไปอีกกลิ่นหนึ่งก็ได้ครับก็คือ Pegasus Pegasus นะครับกลิ่นนี้เนี่ย กลิ่นที่เป็น base จริงๆจะเป็นวานิลาที่มีความเซ็กซี่นะ แล้วก็มันจะมีความหวานเบาๆแบบขี้เล่นขี้เล่นนะครับ แต่ว่าตัวเนื้อกลิ่นเนี่ยจะไปในโทนสะอาดมีไอเย็นๆตลอดเวลาแล้วก็สุภาพด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับหนุ่มสุภาพแต่อยากเป็น funny guy นิดนึง คือไม่ได้แบบเป็นหนุ่มซีเรียสอะไรมากมายนักนะครับ แนะนำเป็น สอง กลิ่นครับสำหรับผู้ชายสายแบบเฮฮากับ Parfums de Marly Kalan และ Pegasus ครับสองกลิ่นถัดมานะครับเป็นกลิ่นที่ผมแนะนำว่าควรใช้กลางคืนไปเดทหรือว่าในสถานการณ์ที่จำเพาะเจาะจงนะตรงนี้เนี่ยใช้ในออฟฟิศจะเป็นการยั่วยวนมากเกินไปนะครับกับ สอง กลิ่นนี้ครับ Pegasus Exclusif และ Layton Exclusif ครับ Pegasus Exclusif กับ Layton Exclusif เนี่ยมีกลิ่นพื้นที่ค่อนข้างเหมือนกันครับคือเป็นกลิ่นของไม้กฤษณาอูดนะครับ agarwood ที่ค่อนข้างชัดเจนมีความเป็น Animalic พอๆกันเลย แต่ว่ากลิ่นที่เป็น Layton Exclusif เนี่ยจะเป็น Woody แล้วก็มีความ Civet นะครับก็คือจะมีกลิ่นของแบบตัวชะมดน่ะนั่นแหละ ออกมานะครับค่อนข้างจะแรงนะแล้วก็กลิ่นของไม้เนี่ยค่อนข้างหนักแน่นกว่ากลิ่นจะเป็นในโทนทึบเป็นโทน introvert กว่านะตรงนี้นะครับมีความเซ็กซี่แบบล้ำลึกนุ่มลึกแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าออกเป็นแมนๆที่ไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า Pegasus Exclusif เนี่ยกลิ่นจะเป็นอะไรที่มีความเซ็กซี่แบบ Animalic เหมือนกันนะแต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของผู้ชายที่เฮฮาขึ้นมานิดนึงคือมันจะมี ดี เอ็น เอ ของเอ่อตัว Pegasus นิดนึงครับคือมีความสดชื่นสดใสวานิลาอ่อนๆคือเป็นแอบขี้เล่นนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นน้ำหอมสองตัวที่เหมาะสำหรับกลางคืนแล้วก็เป็นบุคลิกที่ค่อนข้างจะ extrovert บ้างเล็กน้อยหรือ ambivert อย่างผมเนี่ยโอเคเลยนะคือเหมือนกับว่ามันจะ introvert ก็ได้มันจะไม่ introvert ก็ได้นะครับตัวนี้เน้นเซ็กซี่ก็ใช้เป็นสองตัวนี้ครับ Pegasus Exclusif และ Layton Exclusif ครับ บอกกันเป็นกลุ่มๆอย่างนี้นะครับก็ยังตัดสินใจไม่ได้สักทีนะครับจริงๆแล้วก็อยากจะใช้แค่ขวดเดียวนะแต่จะใช้ตัวไหนดีนะครับอันนี้เนี่ยผมขอแนะนำเป็น guideline แบบนี้แล้วกันว่าถ้าจะใช้ขวดเดียวจบเลยนะครับจะมีอยู่สองบุคลิกก็คือหนึ่งต้องการความ unique นะครับยูนิเซ็กแล้วก็ต้องการความหรูนะครับหรือไม่หรูก็ได้นะตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ Kalan เป็นตัวพื้นฐานได้เลยครับตัวนี้เนี่ย Kalan เป็นอะไรที่ขวดเดียวจบจริงๆคือมันจะหรูก็ได้ไม่หรูก็ได้มัน versatile มากนะครับใช้กลางคืนก็ดีนะครับใช้กลางวันก็ได้ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่โอเคมากๆแต่ถ้าคิดว่า Kalan ยังเซ็กซี่ไม่พอนะครับแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะได้กลิ่นที่มันไม่ใช่ส้มสีเลือดอ่ะอันนี้ขอแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งครับซึ่งเพิ่งลองมาหมาดๆเลยก็คือ Pegasus Exclusif ครับตัวนี้เป็นกลิ่นที่ผมชอบมากๆอ่ะคือมันมีความ balance กันระหว่างความเซ็กซี่ความสดชื่นและความสุภาพเนอะคือตัวกลิ่นนะมันจะมี ดี เอ็น เอ ของตัว Layton Exclusif แล้วก็มีความสดชื่นแบบ Layton นะครับแล้วก็ผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงกลิ่นของตัว Pegasus Exclusif เนี่ยจะออกเป็นกลิ่นที่มีความวานิลาอ่อนๆหวานๆคล้ายๆกับ Pegasus ด้วยคือเป็นอะไรที่ balance สุดแล้วผมว่านะเซ็กซี่ด้วยอะไรด้วยแต่มันก็จะเป็นอะไรที่ผมคิดว่าจะเก็บทั้งคู่นะทั้ง Kalan และทั้ง Pegasus Exclusif เลยเนื่องจากว่าชอบทั้งคู่ไปคนละแนวกันนะครับอาจจะเป็นขวดแรกๆเลยด้วยซ้ำนะที่จะเก็บเนาะก็เลือกสักตัวหนึ่งก็ได้ครับสำหรับการเก็บขวดเดียวของชีวิตนั้นแล้วแต่ว่าจะเน้นอะไรเนาะเน้น versatile เยอะๆกับเน้นความเซ็กซี่นะครับ สำหรับคนที่อยากจะซื้อทั้งสองตัวนะครับ ก็คือแบบว่าแยกเป็นกลางวันกลางคืนนะ อันนี้เนี่ยผมมี combination มานำเสนอครับ combination แรกคือ combination สายฮานะ คือเป็นหนุ่มที่แบบมีความ extrovert มีความ funny guy แล้วก็ขี้เล่นนะครับ ตรงนี้เนี่ย combination กลางวันผมแนะนำว่าเป็น Pegasus หรือ Kalan สักตัวหนึ่งนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะกับกลางวัน แล้วก็กลิ่นค่อนข้างโปร่งสบายสะอาดด้วยนะครับ ส่วนกลางคืนเนี่ยเน้นเป็น Pegasus Exclusif นะครับ ซึ่งกลิ่นเนี่ยจะดูเป็นกลิ่นที่มีความ extrovert มากกว่า Layton Exclusif นะ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะไปในทางโปร่งเหมือนกัน แต่จะมีความแบบว่าหนักๆของตัวไม้แล้วก็ตัวความ Animalic แบบ Layton ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ถือว่าเป็นสายฮานี่โอเคมากๆเลยนะครับ คือมันจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบ เป็นผู้ชายที่มีบุคลิกแบบแนวตืดๆนิดนึงนะครับสำหรับ Pegasus Exclusif นะครับ แต่ก็ยังคงความเซ็กซี่ล้ำลึกอยู่นะอ่ะทีนี้ combination ที่สองนะครับคือ combination ของผู้ชายเงียบขรึมนะครับ introvert เป็นชายสาย serious นะครับ อันนี้เนี่ยต้องการความภูมิฐานความแบบว่าเคร่งขรึมเข้ากับบุคลิก อันนี้นี่แนะนำเป็น combination นี้ครับ คือกลางวันนะครับ ใช้เป็น Layton หรือ Herod นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่กลิ่นเนี่ยอยู่ในโทนที่สุภาพแล้วก็จะไม่รู้สึกว่ากระโตกกระตากมากเกินไปนะ คือตัวกลิ่นเนี่ยจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ smooth แล้วก็สุภาพ ใช้งานในออฟฟิศได้อย่างโอเค และเหมาะกับบุคลิกที่แนว introvert ด้วยนะครับ ส่วนอีกกลิ่นหนึ่งนะครับสำหรับกลางคืนก็คือ Layton Exclusif ครับ เป็นกลิ่นที่มีความล้ำลึกนะครับ มีความนิ่งสงบ แล้วก็ตัวกลิ่นมีความเซ็กซี่มากๆนะครับ ตัวนี้นี่ก็เลยจัดมาเป็น combination กลางคืนนะครับ แต่สำหรับ Kalan นะครับ อยากจะให้ข้อสังเกตไปนิดหนึ่งนะครับ คือตัว Kalan เนี่ยเป็นอะไรที่ introvert ก็ได้ extrovert ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะแยก Kalan เป็นตัวหนึ่งที่เป็น optional เลยนะ คือคุณสามารถจะเก็บ Kalan ด้วย ถ้าเกิดว่าอยากจะได้กลิ่นที่แบบว่า unique แล้วก็เหมือนกับชอบกลิ่นของเขาอะนะครับ ตรงนี้นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่ผมว่าถ้าเก็บมาเป็นเป็น combination แบบนี้ผมอาจจะเก็บเป็นตัวที่เป็นอ่า Pegasus กับ Pegasus Exclusif ก่อน แล้วก็อาจจะมี Kalan นะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบว่าเอ่อกลิ่นที่มันจะเป็นลักษณะของเอ่อ Herod เพิ่มออกมาอีกนิดนึงประมาณนี้ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่เชิงจะ introvert หรือว่าจะ extrovert นะครับ แล้วก็ถือเป็นความโชคดีนะครับของคนที่เป็น ambivert หรือเป็นพวกที่แบบจะ introvert ก็ได้จะ extrovert ก็ดีนะครับ คือคุณสามารถซื้อได้ทุกตัวเลยครับ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะ แต่ว่าเป็นผมผมเก็บทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ทยอยเก็บกันไปนะฮะ Parfums de Marly นะครับ เราสามารถที่จะหาซื้อได้นะครับ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ แล้วก็การแบบว่า pre-order เข้ามานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่มีขายเป็นช็อปแบบเป็นทางการในประเทศไทยเนาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากแล้วก็ unique แน่นอนนะผมว่าถ้าใช้แบรนด์นี้นะครับ เป็นแบรนด์ที่มีมิติของกลิ่นค่อนข้างซับซ้อนนะครับ มีความเซ็กซี่แทบทุกกลิ่นเลย แล้วก็ ในกลิ่นเนี่ยมีความโดดเด่นแล้วก็แน่นอนเลยคุณใช้ปุ๊บเนี่ยเป็นจุดเด่นแน่นอน เพราะว่า Parfums de Marly จะมีกลิ่นที่เป็นแบบกลิ่นที่คุณไม่คุ้นเคยอ่ะรับรองว่าถูกใจกันแน่ๆครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ guideline ในวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วอย่าลืมครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสามารถพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook Instagram และทุกช่องทางที่ผมมีนะครับแล้วถ้าเกิดอยากจะให้ทำ Buying Guide ของน้ำหอมแบรนด์ไหนอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เช่นกันสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย